วันนี้จะพาไปเที่ยวเช็คกี้กรุงโลกกันนะคะ กำลังเดินไปขึ้นรถเมล์ค่ะ จะไปดูเมืองเก่าที่เช็คกี้กรุงลอฟนะคะ เป็นเมืองเก่าแก่แล้วก็มีปราสาทสีชมพูอยู่บนภูเขาค่ะ เราจะไปเที่ยวกันว่าดูซิว่ามันจะสวยงามขนาดไหน
Thank you. Díky. Dobrý den.
ไม่ได้
Dobrý den, Krumlov špičák.
ที่เห็นอยู่เต็มทุ่งสวยงามมากเลยนี่คือดอกเล็บซีดหรือว่าคาโนล่านะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เช็คกี้กรุงลบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเที่ยวชม ไปกันค่ะ เราได้พาทุกคนมาถึงหมู่บ้านที่เก่าแก่แล้วนะคะ ที่เขาได้อนุรักษ์ไว้ให้เราได้ชื่นชมความสวยสดงดงามของหมู่บ้านนี้นะคะ ไม่ว่าทุกซอกทุกมุมสวยงามหมดเลยค่ะ เราจะถ่ายรูปมุมไหนก็สวยงามหมดเลยนะคะ แล้วมีแม่น้ำวันตาว่าไหลผ่านหมู่บ้านด้วยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ทุกคนเห็นตรงนั้นไหมคะ นั่นคือหอคอยสีชมพูนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้เลยนะคะ ตั้งตระหง่าอยู่บนเนินเขาค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ มีอายุกว่า 700 ปีเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปข้างบนตรงนู้นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนตรงนู้นค่ะ
ตรงนู้นนะ จุดชมวิวเนาะ
ไปกันค่ะ
ตรงนู้นเป็นจุดชมวิวนะคะ ตรงนู้นนะ เดี๋ยวเรากำลังเดินขึ้นไปกันนะฮะ ไป
ไปค่ะ ไปค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะ ตอนนี้กี่องศา 21 องศาเนาะ ก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะ ไปแช่น้ำไง แม่น้ำล้อม หมู่บ้านเก่าแก่ หมู่บ้านโบราณนะคะ สวยงามไหมคะ น้ำน่าเล่นมากเลยค่ะ ใสมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปข้ามสะพานตรงนู้นนะคะ ไปกันค่ะ
ติมไหม ครีมอ่ะ อร่อยไหม
อร่อย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนู้นเลยนะคะ จุดชมวิวสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังหาซื้อน้ำกิน เหนื่อยเหมือนกันค่ะ
ชื่นใจไหมน้ำอ่ะ
เราจะไปดูหมีดำ
<laughs>
The family is related with the
ไหน
สองตัวเห็นไหมดูมันนอนน่ารักมากเลยอ่ะ
มันมีดำที่ไหนมีน้ำตาลนะเธอ
ดูมันทำอะไรมันหลับเหรอ ดูใกล้ๆซูมใกล้ๆดิ ให้เพื่อนๆดู มันกำลัง หลับน่ารักเลยอ่ะ
มีน้ำตาลนะเธอสีน้ำตาลไม่ใช่สีดำนะเนี่ย ใช่ไหม
ยูฮูตื่น
เดวิเดน ออย
โอ้โหย
ไม่ห้อยด้วยเลย
เงียบกิ๊บอ่ะ เราไปกันเถอะเราไปนู่นกันเถอะไป อันนี้เป็นอะไรของโบราณเก่าหรือเปล่า เนี่ยเราไปดู เมื่อก่อนเขาคงใช้กระสุนปืนแบบนี้เลยนะเนี่ย แต่เราขึ้นไปข้างบนกัน เหนื่อยเหมือนกันเนาะ ไปขึ้นไป เราจะไปดูไปชมความสวยข้างบนกันนะคะ เหนื่อยค่ะ ไหนดูสิ เขากำลังถ่าย รูปกัน เราไปดูข้างบนดีกว่า บนศิลปะบนผนังเขาสวยมากค่ะ เห็นไหมคะ คนก็เยอะอยู่นะวันเนี้ย นี่ค่ะ จุดชมวิวข้างบน สวยมากเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้ค่ะ แต่ตอนนี้เราอยู่ข้างบน เราจะเดินไปสุดตรงนู้นเลยนะคะ ไปกันค่ะ ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้เป็นพระราชวังนะคะ แล้วตอนนี้เราอยู่บนสะพานที่เขาเรียกว่า Close Bridge นะคะ เป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่าง พระราชวังมายังตัวปราสาทค่ะ แล้วมองลงไปจะเห็นวิว 360 องศาสวยงามมากเลยนะคะ ดูสิคะ สวยงามจังเลยค่ะ ปราสาท นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ ไป เร็ว เราจะขึ้นไปข้างบนนู้น <laughs> จะไหวไม่ไหวคะเนี่ย ที่เราขึ้นไปเนี่ยสวยมากเลยเนี่ยเรายังไม่เคยมาเลยเนี่ยสวยมากเลยอ่ะ
จักรยาน ห้ามปั่น
ปั่นจักรยานได้
ห้ามปั่น
ห้ามปั่นโอ้ยดอกไม้สวยมากเลย เราไปดูกันเถอะไปทางไหนดีอ่ะเรายังไม่เคยขึ้นมาข้างบนนี่เลยอ่ะ
แต่ก็เคยขึ้นมาข้างบน
ไปทางไหนก่อนดีเราไปข้างล่างหรือข้างบนก่อนดี เราไปข้างบนอ่ะไปอุ้ยดูมีตรงนู้นด้วยเลยไม่ได้เคยมาเลยตื่นเต้นมากเลยค่ะ <laughs> ยังไม่เคยมา สวย ไปทางไหนดูป้ายก่อน อ่านไม่รู้ เราไปดูดอกไม้ อุ๊ย มันชันมากเลย
ฟังนะ ค่อยลง
อุ้ยรูปปั้นนี่ก็สวยอ่ะ เป็นรูปองุ่นเนาะเด็กถือองุ่น เออสวย อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะข้างบนเนี่ย สวยดอกไม้สวยมากเลย ดูต้นไม้นั้นสิ ดูต้นไม้นั้นที่เป็นสีออกสีชมพูแดงเนาะสวยมากเลยต้นใหญ่
ต้นอะไรไม่รู้เนาะ
เราจะขึ้นบันไดตรงนี้ไปนะคะ อะไรที่ไม่ใช่กาแฟไหมอะ
จุดชมวิวหรือเปล่าจะต้องขึ้นไป
มันเป็นร้านกาแฟเขาแล้วเราขึ้นไปข้างบนไหมอะ
ถ้าเขา
หรือว่ามันเป็นที่อะไรสักอย่างที่การแสดงหรือเปล่ามันมีเก้าอี้เต็มเลยเนี่ย
เออ
อ๋อโรงหนังโรงละคร
อ๋อ
มันเป็นโรงละคร แต่มันยังไม่เปิด มันปิด โรงละครค่ะ เขาจะมาจัดแสดงละครตรงนี้ นี่เราก็นั่งตรงนี้ชมค่ะ เป็นโรงละครค่ะ
ดูก่อนเขาขายอะไร
อากาศตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว ต้องหาอะไรกินเย็นๆ ไป โอ้ยเราเดินยังไม่ทั่วกันเลยมันใหญ่มันกว้างมากเลยเราเข้ามาในสวนนะคะ มันสวยมากเลยบรรยากาศร่มรื่นมากเลยต้นไม้ก็เยอะมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้มาเที่ยวที่นี่นะต้องขึ้นมาถึงข้างบนเลยนะคะอากาศมันดีมาก เวลาติดหัว <laughs> โอ้ย เอาออกให้หน่อยเอ้ยออกละ <laughs> แล้วก็จะเดินไปข้างในดูยังไม่เคยเดินไปข้างในเลยค่ะ จะพาชมรอบๆจะทั่วหรือเปล่าไม่รู้วันนี้นะคะ <laughs> แล้วก็มากันเป็นครอบครัวมากันเป็นทัวร์นะคะ มาเที่ยวค่ะ อากาศเย็นสบาย แต่ก็ร้อนไม่เยอะเหมือนเมืองไทยนะคะตอนนี้กี่องศาหนึ่ง21-22 องศาเนาะ
เดี๋ยวดูครับ
แดดก็แรงเหมือนกันแต่ก็ไม่ค่อยร้อนเหมือนเมืองไทยอ่ะ
21 องศา
ดูสิคะต้นไม้ค่ะ โอ้ยนกร้อง เสียงนก ดูคนข้างหลัง หอบแล้วนะคะ
อ้าวมีแม่น้ำเหรอ
อุ้ยเป็นแม่น้ำเหรอ
แม่น้ำต้นสายมันหรือเปล่าที่ลงมาข้างล่างหรือว่ายังไงใช่ไหม
เราไปดูกันดีกว่าว่ามันเป็นอะไร นู่นค่ะ
อ๋อไม่ใช่ สระน้ำ
มันเป็นน้ำแม่น้ำแต่มันแห้งเนาะ
มีเป็ดด้วยนะ
อ๋อเป็ดน้อย มีเป็ดอยู่ตัวเดียว อุ้ยเมื่อก่อนมันต้องเป็นน้ำแบบ อุ้ยบัวแน่เลยมันเป็นน้ำหนองบัวแน่เลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่มันเป็นหนองบัว สวยมากเลยถ้ามันออกดอกนี่สวยมากเลยดูเป็ดน้อยกำลังเล่นน้ำ น้องเป็ดได้ปลาหรือเปล่า <laughs> อุ้ยมันถ้ามันมีดอกบัวนี่สวยมากเลยนะคะเนี่ย มันเป็นหนองบัวค่ะ อุ้ยปลา มีปลาเยอะมากเลยค่ะ มันคงคิดว่าเราอะไรให้มันกิน ดูอากาศรอบๆนะคะ เห็นไหม สวยมากเลยค่ะ โอ้ยวิวนี่สวยมากเลยค่ะ เรากำลังจะเดินลงไปแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วพี่เบียร์ปวดฉี่ ดูดิ เดินนำหน้าเลย ไม่รอเลยอ่ะ วิวก็สวยมาก ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ร้านเขาน่ารักมากเลยอะ ร้านอะไรอะร้านกาแฟ
ขายอะไรนะ ไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษ
ร้านอาหาร โอ้ยมันมาโผล่ตรงนี้ไง
เอ อมันมา
ใกล้กว่าตรงนู้นอีก
ฉันบอกแล้วเดินทางไปทางนี้
เรากินอันนี้ไหมเนี่ย อันเนี้ยเธอกินไหมนี่
กิน
ขนมเนี่ย กินไหม
กิน
ในช่วงฤดูร้อนนี้นักท่องเที่ยวเขาชอบมาพายเรือเล่นในแม่น้ำสายนี้นะคะ เขาจะเก็บภาพบรรยากาศของเมืองเก่านี้นะคะ ดูสิคะมันงดงามมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มาเที่ยวที่นี่ลองมาล่องเรือพายเรือเล่นกันดูนะคะ ตอนนี้เรากำลังหลบแดดอยู่นะคะ แดดแรงมากแล้วก็ร้อนมากแล้วค่ะ เรากำลังจะกลับ ที่พักกันแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเช็กกี้ครุงลบสวยไหมคะ เมืองเก่าเมืองโบราณค่ะ อากาศตอนเช้าตอนบ่ายดีมาก ตอนนี้ เวลาน่าจะ บ่ายสองบ่ายสามโมงแล้วนะคะ อากาศมันเริ่มร้อนแล้วค่ะ ต้องมาหลบใต้ตรงเนี้ยค่ะ <laughs> มันล่ม เดี๋ยวก็จะกลับกันแล้ว อากาศดีมากเลยตอนที่มานะคะ สวยดีค่ะ ชอบค่ะ เพื่อนๆชอบไหมคะ แล้วติดตามเราในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวอีกค่ะ ก็ขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เราสองคนได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ทุกๆครั้งที่ได้มา เมืองเช็กกี้กรุงลบแห่งนี้ประทับใจทุกๆครั้งเลยนะคะที่ได้มาบรรยากาศที่แสนโรแมนติกจริงๆเลยค่ะ